เครื่องมือที่ใช้ขีดเขียนลงบนแผ่นหนัง ที่จะแนะนำตัวแรกก็คือปากกาคาร์บอน ซึ่งจะต้องใช้คู่กับปากกาลบหมึกคาร์บอนนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานจริงให้ลองขีดลงบนเศษหนังที่เราจะใช้ดูซะก่อน แล้วก็ใช้ปากกาลบหมึกคาร์บอนลองลบดูนะครับว่า มันลบออกหมดหรือไม่ หรือว่าเป็นผลเสียกับหนังหรือเปล่า ข้อด้อยของการใช้ปากกาคาร์บอนก็คือขนาดของเส้นมันจะใหญ่ เวลาใช้คัตเตอร์ตัดหนังจะต้องเลือกให้ดีว่า เราจะเลือกเอาขอบใน ขอบนอกหรือว่ากลางเส้น เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งที่จะแนะนำก็คือเหล็กแหลม เส้นของมันจะเล็กค่อนข้างสะดวกเวลาเราจะตัดนะครับ แต่ข้อด้อยของมันก็มี ก็คือเวลาที่เราขีดผิด หนังบริเวณนั้นก็จะเป็นรอย แก้ไขไม่ได้ พื้นที่ส่วนนั้นก็จะนำไปใช้งานไม่ได้